สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่บานูอีกแล้วนะคะ ยังไม่เบื่อพี่กันใช่ไหมเอ่ย ในวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของข้อสอบในส่วนแรก โดยข้อสอบในส่วนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ รูปเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน รูปทรงเลขาคณิต การ์ดวันสำคัญ แผนที่ หรือป้ายจราจรต่างๆนะคะ และในข้อสอบส่วนนี้จะมีแค่ประมาณ หกถึงแปด ข้อเท่านั้นค่ะ และส่วนใหญ่จะเป็นการถามความเข้าใจ น้องๆลองไปติดตามดูนะคะว่าตัวอย่างข้อสอบของเนื้อหาในส่วนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย แบบที่หนึ่ง เป็นป้ายสัญลักษณ์ที่สามารถพบเห็นได้ตามสถานที่ต่างๆทั่วไป เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล ป้ายจราจร หรือตามเขตก่อสร้างเป็นต้นค่ะ โดยในข้อคำถามจะถามว่าป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ หมายความว่าอะไร น้องๆสามารถทำสิ่งใด หรือไม่สามารถทำสิ่งใดได้ เมื่อพบป้ายเหล่านั้น น้องๆลองมาดูนะคะ ว่าป้ายที่พี่รวบรวมมา มีป้ายสัญลักษณ์อะไรกันบ้างค่ะ ไปติดตามกันค่ะ ป้ายแรก No food and drink ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม น้องๆสามารถพบเห็นป้ายดังกล่าวได้ที่ library ห้องสมุด หรือ store ร้านค้าบางประเภทก็ได้นะคะ ป้ายที่สอง Bike Lane ทางเฉพาะสำหรับจักรยาน ป้ายที่สาม Cash Only หากน้องๆเห็นป้ายดังกล่าว จะแปลว่ารับเฉพาะเงินสดเท่านั้นค่ะ ป้ายที่สี่ First Aid จะเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เราจะเลือกป้ายดังกล่าว หากข้อสอบกำหนดสถานการณ์ว่ามีอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ ป้ายที่ห้า Exit ทางออก น้องๆจะเห็นป้ายดังกล่าวบ่อยมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในอาคาร โรงภาพยนตร์ หรือในห้างสรรพสินค้าเป็นต้น ป้ายที่หก Do not enter หรือแปลว่าห้ามเข้านั่นเองค่ะ ป้ายที่เจ็ด Help want ต้องการความช่วยเหลือ ป้ายที่แปด Fasten your seat belt จะเห็นบ่อยมากเลยนะคะในการเดินทาง อาทิเช่น บนเครื่องบิน Fasten ก็คือรัด ส่วน seat belt ก็คือเข็มขัดนิรภัยนั่นเองค่ะ ป้ายที่เก้า ดูจากภาพอาจจะพอเดาออกใช่ไหมคะ ว่าห้ามรถจักรยานยนต์ น้องๆอาจจะพบในข้อสอบที่เป็นคำอธิบายสถานการณ์ในรูปแบบประโยคก็ได้นะคะ เช่น motorcycles motorbikes are not allowed ไม่อนุญาตให้รถจักรยานยนต์เข้าหรือผ่านนั่นเองค่ะ และป้ายสุดท้าย wet paint ถ้าแปลตรงตัวก็คือสียังเปียกอยู่นั่นเองค่ะ หรือในภาษาอังกฤษเราก็สามารถใช้เป็นสำนวนที่ว่า The paint is still wet. เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถไปนั่งหรือเดินในบริเวณดังกล่าวได้นั่นเองค่ะ แบบที่สองเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน โดยส่วนมากจะเป็นการบอกเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรูปภาพ จากนั้นโจทย์จะถามน้องๆว่า น้องๆควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร หรือมีคำแนะนำต่อสถานการณ์ดังกล่าวอย่างไรนั่นเองค่ะ โดยสถานการณ์ที่ออกข้อสอบส่วนมากจะเป็น หนึ่ง การกล่าวคำทักทาย น้องๆสามารถใช้คำว่า good morning good afternoon หรือ good evening ได้เลยนะคะ สอง การสอบถามทุกสุข น้องๆสามารถใช้คำว่า how are you doing how are you going how is going how have you been สาม การแสดงความยินดีที่ได้รู้จัก น้องๆสามารถใช้คำว่า Is it nice to meet you Is it pleasure to meet you I'm glad to see you สี่ การกล่าวขอบคุณ น้องๆสามารถใช้คำว่า thank you Thank you for your help I appreciate your help ห้า การกล่าวตอบรับคำขอบคุณ สามารถใช้ประโยคที่ว่า You're welcome That's alright With pleasure Don't mention it No problem หก การกล่าวคำขอโทษ สามารถใช้คำว่า I am sorry หรือ I apologize for it และ เจ็ด การให้อภัย น้องๆสามารถใช้คำว่า no problem don't worry หรือ never mind เป็นต้นค่ะ แบบที่สาม การ์ดวันสำคัญ โดยส่วนมากคำถามจะถามว่า การ์ดดังกล่าวควรถูกส่งในวันใด หรือวันสำคัญดังกล่าวตรงกับวันที่หรือเดือนอะไรเป็นต้นค่ะ ทีนี้น้องๆลองมาดูนะคะ ว่าวันสำคัญที่เราควรจะรู้จักมีวันอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันค่ะ วันสำคัญวันแรกคือวันฮาโลวีน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หรือ thirty-first of October ถือเป็นวันสำคัญของศาสนาคริสต์ที่เชื่อว่าโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์จะถูกเชื่อมเข้าหากันในวันดังกล่าว โดยกิจกรรมในวันดังกล่าว เด็กๆจะต้องแต่งตัวเป็นผี แม่มด หรือสัตว์ประหลาด และจะออกไปเคาะประตูเพื่อนบ้าน เพื่อขอขนม โดยจะพูดคำว่า trick or treat หลังจากนั้นจะมีการแกะสลักฟักทองเป็นโคมไฟ หรือที่เราเรียกว่า Jack o' Lantern วันสำคัญวันที่สอง อีสเตอร์ จะจัดขึ้นในเดือนเมษายน ถือเป็นวันสำคัญของศาสนาคริสต์ ที่เชื่อว่าพระเยซู ศาสดาของศาสนาจะมาเกิดใหม่ สัญลักษณ์สำคัญจะเป็น Easter Rabbit หรือ Easter Hare และจะมีกิจกรรมเก็บไข่อีสเตอร์ ที่เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ เนื่องจากภายในไข่มีขนมซ่อนอยู่มากมาย วันสำคัญวันที่ สาม วันคริสต์มาส ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หรือ twenty-fifth of December ถือเป็นวันกำเนิดของพระเยซู ศาสดาของศาสนาคริสต์ โดยในวันดังกล่าวจะมีการตกแต่งต้นคริสต์มาส แลกของขวัญ ร้องเพลง และจัดงานสังสรรค์นั่นเองค่ะ วันสุดท้ายคือวันวาเลนไทน์ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หรือ fourteenth of February ถือเป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์อีกเช่นเดียวกัน ที่อุทิศแก่เซนต์วาเลนไทน์ ตัวแทนแห่งความรัก โดยในวันดังกล่าว ผู้คนจะมอบของขวัญ ดอกไม้ การ์ด และบอกรักต่อคนที่พวกเขารักนั่นเองค่ะ แบบที่ สี่ รูปทรงเรขาคณิต geometry โดยข้อสอบในลักษณะนี้ น้องๆจะต้องเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐาน เกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิต และการจัดวางตำแหน่งของรูปทรงต่างๆ เรามาลองเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานเหล่านี้กันก่อนนะคะ คำแรกสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือที่เราเรียกว่า square คำที่สอง สี่เหลี่ยมผืนผ้า เรียกว่า rectangle คำที่สาม สามเหลี่ยม เรียกว่า triangle คำที่สี่ วงกลม เรียกว่า circle และคำสุดท้าย วงรี เรียกว่า oval เมื่อน้องๆจำได้แล้ว เรามาลองทบทวนตำแหน่งของสิ่งของกันนะคะ อยู่ข้างใน เราใช้คำว่า inside อยู่ข้างนอก เราใช้คำว่า outside อยู่ข้างๆ เราใช้คำว่า beside อยู่ระหว่าง เราใช้คำว่า between อยู่ข้างบน เราใช้คำว่า over และอยู่ข้างล่าง เราใช้คำว่า under นั่นเองค่ะ ทีนี้น้องๆ ลองดูตัวอย่างของภาพนี้นะคะ ประโยคที่ใช้อธิบายภาพนี้ที่ถูกต้อง เราจะใช้ประโยคอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพูดว่า A circle is inside a triangle เก่งมากเลยค่ะน้องๆ ห้า แผนที่ ในเรื่องของแผนที่นี้จำเป็นมากๆเลยนะคะน้องๆ ที่น้องๆจะต้องเรียนรู้คำศัพท์สถานที่ต่างๆ เรามาลองดูภาพแรกกันนะคะ ว่าน้องๆเห็นสถานที่อะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ สถานที่ในภาพนี้มีหลายสถานที่เลยใช่ไหมคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะ ที่แรกคือโรงเรียน ในภาษาอังกฤษเรียกว่า school ที่ถัดมาคือร้านขนมหรือ bakery ต่อมาเป็นไปรษณีย์ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า post office ต่อมาเป็น supermarket หรือ department store ที่แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ ส่วนที่ใหญ่ ๆ ด้านบน นั่นก็คือ park หรือสวนสาธารณะนั่นเอง ข้ามจากถนน Main Street ก็จะมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีโรงพยาบาลหรือ hospital มีพิพิธภัณฑ์หรือ museum และมีห้องสมุด หรือที่เราเรียกว่า library นั่นเองค่ะ เรามาลองดูนะคะ ว่าถนนในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร น้องๆลองนึกดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราใช้คำว่า street หรือ road นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจนอกเหนือจากในภาพนี้อีกนะคะ ได้แก่ hotel หรือโรงแรม police station หรือสถานีตำรวจ และ cinema หรือโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ เมื่อน้องๆจดจำคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ได้แล้ว ตำแหน่งและการบอกทิศทางก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องดูนะคะ The library is next to the museum. The post office is opposite the hospital. The bakery is between the school and the post office. The hotel is near the cinema. นอกจากนั้นนะคะน้องๆ น้องๆอาจจะพบโจทย์ที่ถามทิศทางไปยังสถานที่ต่างๆ ดังนั้นน้องๆ มาดูความหมายของคำศัพท์เหล่านี้กันนะคะ Turn left เลี้ยวซ้าย Turn right เลี้ยวขวา Go straight on เดินตรงไป Walk along the street เดินไปตามถนน Take the first left เลี้ยวซ้ายแรก Take the first right เลี้ยวขวาแรก หรือ on the corner อยู่ตรงหัวมุมถนนนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาลองดูประโยคเหล่านี้กันนะคะ Take First Street and turn right at the library. ไปตามถนน First แล้วเลี้ยวขวาที่ห้องสมุดนั่นเองค่ะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ Walk along First Street. The post office is on the corner. เดินไปตามถนน First ไปรษณีย์จะอยู่หัวมุมถนนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ พี่หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอตอนนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆ ในการนำไปใช้ในบทสนทนา หรือในการทำข้อสอบนะคะ น้องๆ อย่าลืมกลับไปทวนข้อสอบเก่า หรือเนื้อหาในวิดีโอก่อนหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย